อ่ะสวัสดีครับทุกคน อันนี้ก็ประกอบงานอีกหนึ่งคันนะครับ ก็เลยเอา คลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆกัน อันนี้เป็นมอเตอร์นะที่เรานิยมใช้มาทำรถตัดหญ้ารีโมทบังคับกันนะฮะนี่ฮะ อ่า อันนี้ส่วนของผมที่ออกแบบอันนี้จะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟัง ที่ผมออกแบบลักษณะนี้ที่พับขึ้นมา แบบนี้นะฮะก็เพื่อจะติดตั้งง่ายหนึ่งเลย คือติดตั้งง่ายอ่าสะดวกกับงานติดตั้ง แล้วสองเลยแข็งแรง ที่บอกว่าแข็งแรงนี่ก็คือว่าในส่วนนี้ถ้าเพื่อน อ่าเพื่อนๆเห็นตรงนี้นะครับ เนี่ย จะเป็นด้านเรียบ อ่าตรงนี้ผมออกแบบให้ตัว อ่ารูปร่างตรงนี้เว้าโค้ง เว้าโค้งเนี่ยเข้ากับตัว อ่ารูปร่างของมอเตอร์เลยอ่า เพราะตรงนี้เป็นส่วนที่ด้านเรียบเราก็จะใช้ในส่วนนี้ครับประกบ อ่าประกบไปในตรงส่วนตัวโครง อ่าตรงนี้ก็จะไปพิงพิงในส่วนนี้พอดี อ่าเพราะเป็นด้านเรียบเนี่ยฮะอ่า พิงในส่วนนี้พอดี นอกจากความที่แข็งแรงแล้วเนี่ย อ่ายังช่วยถ่ายความร้อนจากเสื้อเกียร์ตัวนี้ฮะ ถ่ายความร้อนจากเสื้อเกียร์ตัวเนี้ยเพราะตอนช่วงเราใช้งานเนี่ย ในในเกียร์เนี่ยจะมีการหมุนก็จะการเกิดความร้อนเกิดขึ้นด้วย อ่าเนี่ยครับก็จะไปพิงประกบ ตรงนี้พอดี ปึ๊บ อ่า ก็คือส่วนเว้าโค้งตัวเนี้ย อ่าจะเข้ารูปร่างตรงนี้พอดี อ่าลงเบาะพอดีเป๊ะเลย แล้วก็ในส่วนของตัว หูมอเตอร์รูหูมอเตอร์พวกนี้จะตาบเกลียวไว้หมดเลย อ่าแล้วก็ น็อต พวกนี้ครับ คม คมด้านด้านหลังอีกทีแล้วก็เป็นน็อตจานกันคายด้วย อ่า เนี่ย อันนี้อ่า อันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ก็คือ ง่ายครับ ง่ายแข็งแรงแล้วก็ ถ่ายความร้อนมายังตัวโครงได้ด้วย เนี่ยถ่ายความร้อนมายังตัวโครงได้ด้วย นี่ครับแข็งแรงเพราะว่าด้านเรียบเราเนี่ย ด้านเรียบเราเนี่ยไป พิง ตัวโครงประกบพอดี อ่าก็ คร่าวๆก็ ประมาณนี้ครับผม โอเคครับสวัสดีครับ